ในส่วนของข้อมูลเวชระเบียนครับในแท็บของ Audit นะครับ จะเป็นการแสดงประวัติการแก้ไขข้อมูลของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งจะมีการโชว์ประวัติของการแก้ไขนะครับ ข้อมูลเก่านะครับ แล้วก็ข้อมูลใหม่นะครับ ซึ่ง ทางประวัตินะครับเราสามารถเช็คได้นะครับว่าคนไข้คนนี้นะครับมีการแก้ไขข้อมูลอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลเดิมของคนไข้นะครับ ยังไม่มีการใส่ชื่อนะครับ ส่วนข้อมูลอันใหม่นะครับ ก็จะมีการใส่ชื่อ CID วันเกิด อาชีพ เบอร์โทรศัพท์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแท็บนี้จะเป็นการเช็คข้อมูลประวัติของการแก้ไขครับผม